สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeybladeNerds นะครับผมในวันนี้ผมก็มาพร้อมกับเจ้าตัวนี้ครับ ซี เอ็กซ์ สิบ Wolf Hunt นั่นเอง และแน่นอนว่าถ้าเห็นสติกเกอร์บนกล่องแบบนี้ ผมก็จะมาแจกโค้ดกันนะครับผม จับตารอดูไว้ให้ดีๆนะครับ ว่าโค้ดมันจะโผล่มาตอนไหน เพราะงั้นก็เชิญรับชมต่อได้เลยครับ ต้องขอโทษจริงๆด้วยที่คลิปนี้ตัดช้ามากเลยนะครับ พอดีว่าติดงานไปหน่อย กว่าจะมีเวลาว่างนะครับ ก็ปล่อยให้รอซะนานเลย ซี เอ็กซ์ สิบ ครั้งนี้เป็นสาย Stamina นะครับ และเจ้าของของมันก็ยังเป็นอาจารย์ของเอคุสึอยู่นะ กล่องนี้เป็น booster นะครับ ก็เลยไม่มี launcher มาด้วย ถ้าใครต้องการแบบพร้อมเล่นเลยก็อย่าลืมซื้อ launcher มาด้วยนะครับผม มาแกะกล่องกันเลย เตรียมตัวไว้ดีนะครับ ผมจะโชว์โค้ดแล้ว อ้าว รีบสแกนกันครับ ใครดีใครได้ ใครเห็นก่อนก็ได้รับไปนะครับ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาดูเหมือนว่าล็อตที่มีสติกเกอร์แบบนี้จะเป็นล็อตของฮ่องกงนะครับ ก็ถ้าใครเล่นโซนฮ่องกงก็สแกนไปได้ครับ เปิดออกมาแล้วก็จะมีชิ้นส่วน สาม ชิ้นแบบนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็น disc ball สีขาว ก็เป็น part เก่านะครับ ไม่มีอะไรใหม่นอกจากสีเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง เป็นบิดสาย Stamina ต่อมาก็คือ Ratchet นะครับ เป็น Ratchet ศูนย์ แต่ครั้งนี้ความสูงมันอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ ก็เลยเป็น ศูนย์หกศูนย์ นะ เจ้าตัวนี้จะเรียกว่า part ใหม่ก็คงได้มั้งครับ เป็นสีขาวนะครับ สีขาวใสรอบนอก ถือว่าสวยอยู่ ต่อมาก็คือ Wolf Hunt นะครับ ชิ้นส่วนนี้จะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะ Lock Chip Main Blade หรือ Assist Blade นะครับ แล้วก็เป็นโทนสีที่ผมค่อนข้างชอบด้วยเหมือนกัน main หลักเป็นสีดำ สีเทา แล้วก็สี turquoise นะครับ ตัดกันได้ดีมากเลยทีเดียว ตัว Assist Blade เป็น Free Spinning นะครับ หรือชื่อย่อของมันก็คือ F นั่นแหละครับ เจ้าตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนไปใส่ Main Blade อันอื่นๆได้นะครับ ถือว่าเจ๋งใช้ได้เลย คน hype กันมาก แล้วก็ตัว Main Blade เองก็ดูเหมือนว่าจะสามารถ decoy การ Attack ได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็น release ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว งั้นต่อมาเราก็มาดูชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนของตัว Blade กันเลยดีกว่าครับ อันแรกก็คือ Wolf ซึ่งดีไซน์เปลี่ยนไปจากของเก่ามากเลยทีเดียวนะครับ ดูเหมือนว่าตรงรอบคอของมันจะเป็นน้ำแข็งนะ หน้าตาเองก็ดูดุดันมากขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมาก็คือ Main Blade นะครับ หรือจะเรียกว่า Hunt ซึ่งก็คือชื่อของมันเอง สีหลักเป็นสีดำนะครับ ผมชอบมากเลย ตัว blade ค่อนข้างหนานะครับ แต่ถ้าสังเกตจากภายในแล้วจะพบว่ามันค่อนข้างจะกลวงนะ ก็เห็นแบบนี้แล้วไม่รู้ว่าจะว่ายังไงนะ หวังว่ามันจะทน ต่อมาก็คือ Assist Blade F หรือ Free นะครับ เป็น Assist Blade ที่ช่วยในเรื่องของการปัดป้องการโจมตีนะครับ ซึ่งคราวก่อนก็มีแค่ Silver Wolf ที่มีเท่านั้น และในครั้งนี้มันก็มาในรูปแบบของ Assist Blade ซึ่งเราสามารถเอาไปใส่กับตัวอื่นได้นั่นเองนะครับ แต่ก็แค่ในลายของ ซี เอ็กซ์ เท่านั้นนะ ถือว่าไม่เลวเลยเอามาประกอบกันแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยครับ สวยงามและดูเท่มากเลย ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบทีมหมาป่าแล้วนะ ก็เรียกได้ว่า release นี้ถูกใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวรวมถึงผมด้วยนะครับ เรามาดูน้ำหนักของมันดีกว่าครับว่ามันจะหนักเท่าไหร่ ผมจะเริ่มด้วยทั้งตัวก่อนนะครับ น้ำหนักทั้งตัวได้ประมาณ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ถือว่าหนักใช้ได้เลย ต่อมาเราจะมาชั่งและชิ้นกันนะครับ ตัวบิดได้ประมาณ สามจุดสองสอง และ ratchet ได้ หกจุดแปดสาม และตัวเบส สามสิบเก้าจุดศูนย์แปด Assist Blade ได้ ห้าจุดแปดห้า Lock Chip หนึ่งจุดเจ็ดสอง และตัว Main Blade จะได้ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าสอง ครับก็ถือว่าน้ำหนักสำหรับ Stock Combo ไม่เลวเลยนะครับ หนักเกือบ ห้าสิบ ซึ่งก็ถือว่าหนักมากๆเลยถึงเวลาที่เราจะมา test spin กับ test battle กันแล้วครับว่ามันจะเป็นยังไงใน Stock Combo นี้นะแรกก็ลอง test spin ก่อนเลย shoot ก็สำหรับสาย Stamina มันก็จะวิ่งไปก่อนประมาณนี้นะครับ แล้วในภายหลังมันก็จะค่อยๆนิ่งขึ้น จนมาหยุดอยู่กลางสนามแบบนี้ เห็นได้ชัดว่ามันไม่มีการสั่นเลยนะครับ ถือว่ามีความนิ่งอยู่โอเค ถ้างั้นเราก็มา test battle กันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกก็เริ่มด้วยที่เจ้าตัวนี้เลย Shark แปด สามหกศูนย์ แอล เอฟ นะครับ Stock Combo ของมันเอง ผมจะ shoot Wolf Hunt ลงไปก่อนนะครับ ตามด้วย Shark แปด ดูเหมือนว่า Assist Blade F จะช่วยได้ดีมากเลยนะครับ ตัวต่อมาเรามาลอง Shelter Drake Attack Custom กันดีกว่าครับ สามแปดศูนย์ Rush นะสำหรับคอมโบมัน เหมือนเดิมผมชูตฮันลงไปก่อนและตามด้วย Shelter Drake นะครับ Shelter Drake ขึ้น Extreme Line โอ้โห ชนอย่างแรงแต่ Wolf Hunt ไม่ออกนะครับ กันได้ดีมาก และแรงหมุนก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ Shelter Drake หัวตกแล้ว แล้วก็เป็นไปตามคาด Wolf Hunt ชนะ Spin ครับ ตัวต่อมาผมขอลองตัวที่ตีดุดันหน่อยเจ้าไทเดโนรอนะครับ คอมโบก็คือ เก้าหกศูนย์ จี เอฟ ไทเดโนรอลงไปแล้ว และขึ้น Extreme Line อย่างรุนแรง แต่ก็โดน Wolf Hunt Counter จนตกลงไปใน Overzone นะครับ แต่พอ Wolf Hunt ยังมีแรงเหลืออยู่ผมก็เลยชุดไทเดโนรอลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า Wolf Hunt ยังกันได้อยู่นะครับ แต่ว่าเพราะแรงสปินหมุนตกลงไปบ้างแล้วก็เลยทำให้หมดแรงลงไปก่อน แต่ก็เห็นได้ชัดว่ามันยังไม่ burst นะครับ เรามาลองกับเจ้าตัวนี้กันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็น Wolf Hunt ที่ได้ชัยชนะไปครอบครองนะครับ ชนะสปินอีกแล้ว ต่อมาเรามาลองปะทะกับ ซี เอ็กซ์ ตัวอื่นบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งก็คือ Foxbat Balance Custom สี่แปดศูนย์ Taper นะครับ แน่นอนว่าผมลง Wolf Hunt ลงไปก่อน ตามด้วย Foxbat แต่ Foxbat กลับตกลงไปใน Overzone ก่อนซะงั้น เรามาลองอีกครั้งครับ Foxbat ลงสนามมาก็ขึ้น Extreme Line แต่ Wolf Hunt ก็ยังกันได้ครับ ยอดจริงๆ โอ้โอ Wolf Hunt เสีย balance แล้วครับ เริ่มสายไปมาแล้ว เอายังไงกันแน่ Foxbat เองหัวก็ตกลงไปแล้วเช่นกัน และดูเหมือนว่า Wolf Hunt จะชนะสปินไปครับ ตัวต่อมาครับ เป็น balance custom อีกแล้ว ก็คือ Pegasus Brave สามแปดศูนย์ Point นะครับ ลง Wolf Hunt ลงไปก่อน และตามด้วย Pegasus Pegasus ลงมาแล้วก็ขึ้น Extreme Line Wolf Hunt ก็กันได้ครับ แรงของ Pegasus เริ่มตกลงแล้ว แต่ Wolf Hunt ก็ยังเยอะอยู่ดี เหมือนว่า Wolf Hunt ก็จะชนะสปินไปอีกตามเคยครับ ตัวต่อมาก็คือ Perseus Dark Stock Combo เป็นสาย Defense นะครับ ผมลง Wolf Hunt ไปก่อนและตามด้วย Perseus Dark โอ้ทั้งสองเบปะทะกันแล้วครับ Dark ขึ้น Extreme Line แต่ก็โจมตีไม่โดนแรงของทั้งคู่ตกลง และและเสมอกันครับ ตัวต่อมาก็คือ Dran Brave S Turbo นะครับ นำเบลงสนามมาขึ้น Extreme Line แต่ตีไม่โดนครับ การป้องกันเบฟเริ่มตกแล้ว และก็เป็นวูฟฮันที่ได้ไป ตัวต่อมาก็คือเลออนคริสนะครับ เป็นสายป้องกันเป็น ยู เอ็กซ์ Line ที่ผมชอบตัวหนึ่งเลย เลออนคริสลงสนามมา ทั้งสองก็ปะทะกัน โอ้โห เมื่อกี้วูฟฮันเกือบตก over zone เลยนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะต้องตัดสินกันด้วยแรง spin ที่เหลือแล้วครับ เนื่องจากว่าวูฟฮันลงก่อนจึงมีความเสียเปรียบไม่น้อย หัวของเลออนเคสตกลงไปแล้วครับ ดูเหมือนว่าวูฟฮันจะได้คะแนนไปนะครั้งนี้ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ครับวูฟฮันชนะ spin ขนาด shoot ลงไปก่อนแล้วก็ยังชนะนะครับ stock combo ของวูฟฮันก็ไม่เลวเลยทีเดียว ขอแค่อย่า shoot ให้มันขึ้น Extreme Line ก็พอ นอกนั้นแล้วก็ชนะ spin สบายๆครับ สุโคย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผม เป็นไงกันบ้าง สนุกไหม ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม แน่นอนว่าอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ไปก่อนละ bye See ya.